เสียงหูจะแตกจะหายแล้วว้าวยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่อีเล็กซิกโวลูชันสองนะครับผมไปกันเลยจะมาเล่นเนื้อเรื่องกันก่นกอนนะครับผมสวัสดีครับพผมกาเซลเชินนลอีกเช่นเคยวันนี้ก็มากับเกม Jurassic World Evolution สองนะครับผมก่อนหน้านี้เขาแจกฟรีนะครับในอีพีเกมเราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อเนื้อเรื่องกันใหม่เลยนะอ่าฮะอ๋ะออ,อันนี้มันต้องดาวน์โหลดเอ่ะไป Jurassic World Jurassic World This This is where our story begins. What scientific breakthrough, without any consideration of the consequences? It so <laughs> dominates. So it does and unleashed This time, we were deeper into the illusion of control and the chaos. And much worse. We remembered how precious life is. The time has a funny way of softening our memory of what it's like to lose control. <laughs> and a <ambition laughs> is a persistent thing. For the dinosaurs left behind, time <laughs> <becoming> <laughs> <the> material. <laughs> From miracles of science <laughs> to assets. Destined for exploitation. An endless cycle with one goal survival. And this means that dinosaurs and humanity have to find a way to work out their differences. ไม่ได้เปิดซับใจโลสเฟียลูกบอลแก้วขนาดยักษ์โอเคยังไม่หมดอีกเหรอ A desert is a wasteland, devoid of anything but the most extreme examples of life. But creatures once thrived in these lands

และสัตว์ป่า,า<ไ>ปเพื่อความสะดวกเพื่อสวัสดิการบริการเดินาทางเดินเซลล์แต่ไม่พี่ไม่ได้เปิดทรดัพย์ปาีชิบหายแล้วหมดไทยของเราไม่ได้ใช้งานเลยโอเคแป๊บหบนึ่งนะหรือมันไม่มีอยู่แล้วเปิดนี่ไงเปิดแบบงานคำบรรยายโอเค โอเคมาโอเคฉันคิดว่าควรนจะได้นำตัวก่อนฉันคาร์บอกฟินโอ้กอชิายนะพอำนวยการถึงไม่ไม่มีอะไรคุณแค่ทำงานกับผู้เชี่ยวชาญนี่คือแคดซิงและโอเวนเกดี เราใช้เรามีประสบการณ์โดยตรงกับเรดอสส์ฉันเคยเป็นผู้จัดการที่จูเลสเวิร์ลโอเวนและฉันช่วยกันสร้างอุทยานนี้ขึ้นมาและโชคดีที่เราอยู่ที่นี่เพื่อเป็นประจักษ์พยานในการทำลายล้างของมันและนี่คือโอเวนเขาทำงานกับเขาทำงานกับโอซิรัปเตอร์ นักพฤติกรมรมมนุษ์ัสร้างความไว้ใจกับพวกมันได้ตอนเรื่องที่เกิดขึ้นโอเคเราจำเป็นต้องจัดการหลา,หลายอย่างให้พร้อมเร็วที่สุดเริ่มจากการสร้าง with r ฮอลิีท,เทูเตอร์สำหรับทีมจับเดนสาอ๋อเร่ไปจับเลยอ่ะไม่ได้สร้างมัเหมือนภาคแรกนะครับภาคแรกเขาต้องสร้างล้วนะไหน Sustanity. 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 Uh... we are making excellent progress, so let's stay focused. next step, building a backup generator, then feeding the energy it creates to the response facility. <coughs> and also make sure the building is connected to the path network. Uh -huh. it only does us good if it's operational. <coughs> วางเครื่องกำเนิดไฟสำรองเครื่องกำเนิดไฟพลังงานมันสร้างทำไมตรงนี้อ่ะไม่ดีเลยป๊าปสร้างอย่างไวถนนปุ๊บ uh-huh what Cope. Go... Cope Go... Uh... knee a knee a knee hey claire we may have trouble tracking this dinosaur from the ground ตัวนี้จักพื้นดินถ้ามีปัญหาเราโชคด,ดีที่เจอมัอนงั้นก็มีเหตุผลที่จะใช้ฮอร์รอคอปเตอร์จับสัตว์โอเคคุณมสามารถยิงยาสรุปจักอากาศได้เห็นไหมฉันชอบวิธีควบคุงฉันนะอืมไหนอะทีมจับเรนเซลนะครับโอเคระบตุตำแหน่งเลนเซลโดยใช้เข็มทิศที่อยู่ด้านบนของหน้าจอเข้าใกล้แล้วก็ใช้อาเพื่อสลับไปหมดยิง ยูคน่ะยิงใช้กดคลิกเมาส์ซ้ายยิงยาสลบโอเคโอ๊ยโอเคกลับไปได้นะกลับไม่ได้นะนะโอเคมาใหม่โอเค

hi roll, cop. 100% okay. Claire, This is Owen. I copy you. We have it. After yeah, so successful. I knew you'd do it. Never had a doubt. Really? Well, maybe uh -huh. one or two. Well, it's better than usual. I'll take it. Now, okay. where do we take this dinosaur? We have the enclosure. S <S just need e you to, uh, to d l Okay. ส่งไปที่เอ่อนำไปไหนนำไปนี่เหรอโอเคมานี่หยุดหยุดเพื่อประเมินสถานการณ์ในช่วงวันสำคัญว่าระวางแผนสิ่งอาน่จะเป็นลมดรอของคุณลิงคอลเด็ว ใช้ลิงความเร็วเวลาแต่พอประมาณเพื่อให้แน่ใจว่าปัญหาสิ่งจะไม่หลุดมือโอเคจอห์นแฮมมอนด์ was concerned about what would happen if โอเคโอ้จะจำตัวนี้ได้ทันทีค่อนข้างยากที่จะลืมหลังจากเคยติดอยู่ห้องกับมันตัวหนึ่ง เราไม่สามารถช่วยเบลิโอกตัวนั้นได้แต่เราสามารถช่วยตัวนี้ได้แน่นอนเบลิโอกเบลิโอกแสดงมีอะไรมากสกปรกสอาหารสภาพอากาศป่วยอ้ามันป่วยเหรอ ไม่มีข้อมูลการเจ็บป่วยส่งเทรนเจอร์ไปตรวจสอบส่งทีมเรนเจอร์ไปตรวจสอบวางอาหารให้ตรวจไปในใจว่ามัอีกขนาดท่าถึง,ถงอ่าอ่ามันก็พออาหารโอเคอาหารอาหารอาหาร Okay, that's enough. Water, trees, and tall grass. Good to go on this end. Copy. Okay. We need to get a full assessment of the dinosaurs' health. We need to utilize a ranger vehicle. we okay. will we'll help you get a status of the animal's overall welfare. Then we can plan our next move. <takes noise> really need that? Plan? I mean... อามีโอเคไปสง่งไปตรวจหาโลกนะอาา่ะสร้างป้อมเลนเจอร์ภายในกรงป้อมเลนเจอร์ป้อมเลนเจอร์สร้างไงวะเนี่ยว๊โว๊โว๊โว๊ว While we can't replicate what we have on ah. the islands, we still have to do what we can to get the dinosaurs more comfortable with their current surroundings here in Arizona. Sunscreen and by Okay, how's that sound? Are you seriously Cutting. asking, or pretend asking? Okay, Claire. How about we add some protein to their diets instead? Better.

มอบหมายให้ทีมเรีนเจ้าดาร์เวนที่ป้อมนี้โอเคมอบหมายเพิ่มทีมเรียนเจอาเธอมาบอกเราทีมเรีนเจ้าทีมเรีนเจ้ามอบหมายโอเคทีมจับสัตว์เดี๋ยวค้นหาและไทยสื่อลาทพบเอ็มบาร์ใกล้เคลืองป่าใกล้เคียงเดี๋ยวไม่ได้แสดงเหตุการ์ที่กำลังโขนแล้วออกละว่าสภาพอะไรไปหรือเปล่า พวกมันไม่ได้โกรธพวกมันแค่ทำตามสัตยานยิ่งไดโนเสาร์รู้สึกถูกคุกคามมันก็ยิ่งดูร้ายมากขึ้นเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมันรู้สึกว่าการอยุทธกากำลังตกอยู่ในความเสี่ยงโอเคมีเตลมีเตลแค่เราจะนั่นติดรถต่อไปแล้วเราิ่มจากยิงยักหลบจากสถานที่โอเคดีทำเลยเดี๋ยวจะไปสร้างกล่องก่อนล่ะครับ อเงินเรามีอยู่ล้านหนึ่งโอเคโอเคผิดผิดผิดเออเราต้องขี่หอเ,เดี๋ยวนะเพิ่มภารกิจ วาไม่ใช่เอ่ออาหารสิ่งอำนวยความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกวกันที้เราก็ต้องไปคลิปขับฮอ เพิ่มภาิกิจเด้อไปได้เวลาแล้วได้เวลาไปหาเดีส์เสาเพิ่มครับผมไปไปตามสัญชาติยานมันมีอยู่บอกอยู่ป้าไอ้ไหนอยู่ไหนอุ้ยเยอะมากเลยแถวนี้อ่ะ ไม่เห็นนะอ้วะเจอแล้วนี่ไงปุ๊บปุ๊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 อ่าป<อ>ุ<อ>๊ เฮ้ยตัวเล็กๆนี่ก็กรอดโจมตีโอ้หน้าคว่ำไปแล้ววัดเดือกฟักเดี๋ยวนีวเวเว้เดี๋ดเดือดเดือดเดดเดี๋ดเดดเดือดเดอดเ้ยเจ้โยโยโย เป็นอะไรอะ่ะกำลังทำผลิตภัณไม่เสร็จโดนแค่นี้ไม่เป็นไรหรอวิ่งหนีได้อยู่แล้วไปกันต่อเหลืออีกตัวนึงนี่ อีกตัวนึงนี่อีกตัวนึงนี่โอ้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 เรียบร้อยครับ โว้ยมัดเรายัไม่ได้สร้างเลยเดี๋ยวนะต้องสร้างรั้วด้วยอ่าฮะรั้วประตูโอเครั้ว Transporting asset. อามันมีแล้วนี่โอเคเสร็จถนนวัดใช่เกี่ยว่ะฮะดูลง สวัสดิการการอยู่ร่วมได้กี่ตัวได้สองตัวพยากรป่าหินแหล่งน้ำแหล่งน้ำต้องเยอะกว่านี้อย่างเ้ยโอเคแหล่งน้ำแหล่งน้ำน้ำอันนี้คือน้ำออกเพิ่มโอเคโอเคยังไง แหล่งน้ําก้อนหินอีกโอเคก้คอนหินเราก็จะลงก้อนหินให้เขาก้อนหินก้อนหินเอาก้อนหินเล็กๆนี้ก็ไ,ได้หมุนหมุนก้อนหินไม่ได้หรอหมุนก้อนหินยังไงอะอ๋อเซตเอ็กโอเคสิบหก Uh... Overall, I'd say our operations are improving. I'm confident we may get a handle on this yet. But I'm also concerned, specifically about our biodiversity. So for now, let's focus on getting the safe and secure. ในเวลาและเพื่ a นอาณาเขตเอสเอสายพันเดียวกันจะสร้างอาณาเขตรอบตัวขณะที่มันเคลื่อนที่เสอจะพิจารณาพื้นที่ภายในอาณาเขตของมันเท่านั้นเมื่อเพื่อพิจารณาสวัสดิการอาณาเขตที่ไม่ได้รับเยี่ยมชมบ่อยๆจะหลุดจะหดตัวลงเมื่อเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดของภาพแวไปล้อมเดยเสอไม่เข้าใจ May không chạy, mày không chạy, ơ, à, à, chờ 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 chờ

ใยหญ้าผมต้องการื่อยรอมน้ำโอเคน้ำใยหญย้านี่ไงใยหญ่้าใหญ่นี่อันนี้ หมดเลยครับเป็นไงได้หรือยังเออขาดจำนวนทรัพยากรพื้นที่พื้นที่ยังน้อยอยู่เหรอแหล่งน้ำโอเคแหล่งน้ำเพิ่มอีกไม่ใช่ผิดผิดผิดแหล่งน้ำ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  with so many of the animals running free our priority has to be capturing as many of them as possible we can coordinate our efforts from an expedition center get one built and we'll take it from there คพื้นที่อ,อ๋อขก็จบแล้วครับสลับจุลศิษย์โวเอฟเวอร์ลูชันนะครับผมภาค2นะก็จะแบ่งพาร์ทเป็น2พาร์ทนะครับผมมันเพราะว่ามันยาวมากเลยก็เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ